อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีหลังหวยออก <laughs> จะว่าเด้อแม่ครัวสิข้อพับ เออ พับกับพับตะเลกละคนบ่พับจังได้กับบ่พับพี่น้องยังสิสู้ต่อไป <laughs> ยังสิสู้ต่อไปค่ะพี่น้องสู้ หลุดปึ๊ด เอา บ่ถือเลขกับบ่ข้อพับเด้อพี่น้องเอ้ย ยังสิตั้งอยู่คือเก่าล่ะข้อนี่ ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี่เด้อค่ะพี่น้อง สิบห้างวดในบรรดาที่แม่ครัวลงหลักสิบมา หลุดกับบ่เคยหลุดขาด คันว่าหลุดก็ยังไปล่างเนาะพี่น้องเนาะ รอบงวดงวดวันที่สิบหกงวดที่สิบหกหลุดขาดเบิดเทิงบนเทิงล่างพี่น้องเอ้ย บ่ยังแม้แต่หาก ไปฮอดหากแก้วหาดขะแหนงลมน้ำกันไปเบิดพี่น้องหลักหน่วยกะหลุดหลักสิบล่างกะหลุดหลักสิบบนกะหลุด พูนเพิ่นไปเข้าสูตรถอยสูตรดีๆยี่หยังพุ่นน่ะ มองบ่ปักหลักให้เฮาพุ่นน่ะ เออ เอา แม่ครัวขอโทษขออภัยไว้ณที่นี่เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา ใจอยากให้แม่แม่ใจแม่ครัวนี่อยากให้เขาหวดหวดพี่น้อง เป็นหยังรอบนี้ขี้ไล่กะหลุดบนออกล่างหลุดล่างออดบนให้แม่ครัวแน่กะไข่อันนี้ยังหลุดไปเบิดถึงหลักสิบหลักหน่วย อืม ตายตายบัดแม่ครัวเลยว่าเอาไปจังจีน เป็นจังซี่นี่สิเฮ็ดจังใดเฮาบานนี่ สิลงต่อไปหรือสิถอยบานนี่ ข้อข้อพับกับบ่พับเด้อยังตั้งคือเก่าอยู่ เอา ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเฮาสู้กันอีกจักตั้งหนึ่ง ก็เดินมาถึง ขึ้นสิบห้างวดนี่ที่แม่ครัวเฮ็ดมานี่ เข้าบนสิบสอง หลุดมาล่างสาม หลุดขาดหนึ่ง เป็นงวดที่สิบหกหลุดขาดเบิดปดเลยบ่เหลือแม้แต่หัก อืม เอาจังไดก็ตาม แม่ครัวก็สิตั้งหลักสู่อีกจักตั้งหนึ่งสำหรับสำหรับหลักสิบหลัก สิบบนหลักสิบล่างนี่ อืมแม่ครัวก็สิลองอีกจักตั้งหนึ่ง ถ้าหลุดเฮาค่อยๆหาวิธีใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นหยังนี่ถ้าเฮ็ดต่อไปอีกก็ย้านพี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮาเสียเงินนำหลาย เออ แต่กะมันก็สร้างวีรกรรมอีหยังคือหมายถึงว่าสร้างรายได้ให้เฮามาพอสมควร ก็ถือว่าสร้างรายได้มาให้เฮาพอสมควรอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่แม่นหลุดแต่ของแม่ครัวดิ หลายๆอาจารย์ที่แม่ครัวสรุปมา ก็หลุดเป็นละเน็ดละนาวกัน กะในคลิปที่แม่ครัว คลิปที่แม่ครัวลงไปนี่ ให้ว่าหลุดเครื่องนึงเข้าเครื่องนึงหลุดไปเดี๋ยวนี้พี่น้อง แต่ว่าในคลิปสรุปเฮานี่ สิบ่มีเลยหลักสี่ หลักหนึ่งนี่สิบ่มีเลย หลายๆคนคอมเมนต์เขามาว่าหนึ่งดับบน เออหลายๆคนคอมเมนต์เขามา ฮะ บ่ <laughs> เออตอนมากระทายกพ่ออ้วนเนาะค่ะเพิ่นห้องมาถาม อันคอมเมนต์เขามาหนึ่งดับบนศูนย์ดับบนอยู่นี่ จักแม่ครัวสิฟังความใดดี แต่ก็ยังฝืนจับอยู่คือเก่า เอา ไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง แม่ครัวสิลงหลักสิบต่องวดเด้อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สู้กันอีกจักตั้งหนึ่ง เข้าบ่เข้าเฮาก็สิรู้กันวันที่สิบหกสิงหาบาดนี้ อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขที่แม่ครัวสิลงต่องวดหลักสิบบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องต่องวดเลยค่ะ นี่ เลขที่ออกพี่น้อง สี่หกเลขล่างเลขบน สี่หกเจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่ง เบิ่งดูเลขหกตัว มีแค่หนึ่งสองสามสี่ตัว เฮ้ย พี่น้องเอ้ย คลิปสรุปป่ะนี่ คลิปสรุปเบิ่งดู สี่ในบนนี่สี่กับบ่มี หนึ่งกับบ่เดิน ในล่างคือกัน สี่ก็มีหน่อยๆ หกก็มีหน่อยๆพี่น้อง ในสำนักเซียนที่เขามาในช่องแม่ครัว บาดนี้มามาเข้าตัวใดบาดนี้มาเข้าบนล่าง หกสี่สี่หกจับได้ เด่นบนคือเด่นเก่าคือเก่าแต่ว่าศูนย์สี่หกเป็นตัวร่อง มาจับได้สี่หกก็คือสิบ่มีผู้ใดซื้อเพราะปันใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่เป็นเลขดังเลขเลขดังเลขเด่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มา ตามต่องวดเฮาเลย นี่ค่ะพี่น้อง สิบห้างวด เข้าบนสิบสองงวด หลุดลงล่างสาม งวดที่สิบหกหลุดซ้ำพี่น้อง เอาถือว่าเฮากับมีกำไรมาแน่ นิดหน่อยหรือว่าผู้ใดมาทุกงวดก็ถือว่าหลายเติบแล้วเนาะ พี่น้องเนาะ อ่ะมันผิดกับแม่ครัวก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาสู้กันไม่เฮา ให้ต่องวดไปเลยค่ะบ่ต้องรอ
ไปเบิ่งเงี้ยนบ่ โทรหาแล้วว่าจอดที่นี่เดี๋ยวมาถ่ายนี่
เข้าสิบห้างวด หลุด หลุดหนึ่งงวด นี่ละแม่ครัวย่านหยัง คันเดินเขามาคักๆแล้ว ย่านแต่หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ย่านแต่หลุด เอา หลักสิบบน แม่ครัวพารวย เขา เขาบนสิบสองงวด หลุดล่างสามหลุดขาดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะแม่ครัวบอกให้เข้าใจ เดินมาสิบห้างวด งวดที่สิบหกหลุดบ่มีแม้แต่หักพี่น้อง คืองวดวันที่หนึ่งสิงหา เอา งวดนี้สิเป็นจังไดมาเบิง
ว่าตกจักหน่อยนี่เฮงสิเลาะแปะออกพรรษาเฮงสิแปะเลาะอันออกพรรษา
มาสู่กันอีกจักตั้งหนึ่งพี่น้องเฮา อ่ะ สู่กันอีกจักตั้งหนึ่งนี่ค่ะหลุดเท่าว่าหลุดเดินเท่าว่าเดิน อืมหลุดคือหลุดเดินคือเดิน ค่ะพี่น้องสิบห้างวดงวดที่สิบหกหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นบนสิบสองลงล่างสามหลุดขาดหนึ่งเอาสำหรับหลักสิบบนแม่ครัวยังมีกำไรถมเถไปพี่น้องเอา แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องสำหรับหลักสิบบนแม่ครัวปล่อยต่องวดเลยค่ะ เอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ